การให้ทานเป็นกุศลเบื้องต้นที่ช่วยเปิดใจทำให้จิตใจเรากว้างสบาย และเป็นทางเริ่มต้นของบุญทุกประเภท แต่ในทางปฏิบัติ กลับมีคนจำนวนไม่น้อยที่ให้ทานไม่ได้ ทั้งที่มีทรัพย์ มีโอกาส พร้อมทุกอย่าง ปัญหานี้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า มีเหตุสำคัญสองประการ คือมิจฉาทิฏฐิ และความตระหนี่ ซึ่งเป็นอุปสรรคทับจิตใจทำให้บุญเกิดได้ยาก มิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิด ความคิดผิด มองโลกผิดจากความเป็นจริง เช่นคิดว่าทานไม่มีผล ทำดีไปก็เปล่าประโยชน์ หรือคิดว่าชีวิตนี้มีแค่ชาตินี้ ไม่ต้องสนใจบุญบาปอะไร คิดเช่นนี้ทำให้ใจหดแคบลง ไม่ปรารถนาจะช่วยใคร ไม่อยากแบ่งปันสิ่งดีๆให้ผู้อื่น เปรียบเหมือนประตูที่ปิดแน่น ไม่ให้ความดีเข้าไปในใจได้เลย ผู้มีมิจฉาทิฏฐิ แม้จะมีทรัพย์มาก แต่จะไม่คิดทำบุญ เพราะไม่เห็นคุณค่าของการให้ ไม่เห็นคุณค่าของการสั่งสมบุญ บางคนทำงานหนักเก็บเงินมาก แต่ใจแห้งแล้ง เพราะไม่รู้กฎแห่งกรรม จึงไม่กล้าปล่อย ไม่กล้าให้ และไม่เข้าใจว่าการให้คือการชนะตัวเอง ชนะความเห็นแก่ตัวที่เกาะแน่นอยู่ในใจ ส่วนความตระหนี่หรือมัจฉริยะ คือใจที่ยึดเกาะหวงแหนทุกสิ่ง เห็นอะไรอะไรก็เป็นของของตน กลัวว่าจะหมด กลัวว่าจะหาย กลัวว่าตัวเองจะลำบาก ใจเช่นนี้แม้อยากให้ก็ให้ไม่ลง เพราะความหวงดึงไว้อยู่ตลอดเวลา เปรียบเหมือนบ่อน้ำใสในป่าลึก ไม่มีใครได้ดื่ม ไม่มีใครได้อาศัย และสุดท้ายก็เน่าเสียไปโดยไม่มีประโยชน์แก่ใครเลย ผู้ตระหนี่แม้มีมากก็เหมือนไม่มี เพราะทรัพย์ไม่ได้ถูกแปลเปลี่ยนเป็นบุญ ไม่ได้กลายเป็นเสบียงสำหรับภพหน้า เมื่อจากโลกนี้ไป ก็ต้องลำบากในปรโลก เพราะขาดบุญ ขาดทาน เป็นเหมือนนักเดินทางที่ไม่มีเสบียงติดตัวไว้เลย สองเหตุนี้คือมิจฉาทิฏฐิและตระหนี่จึงรวมกันเป็นอุปสรรคต่อการให้ทานอย่างแท้จริง มิจฉาทิฏฐิทำให้ไม่คิดจะให้ ส่วนความตระหนี่ทำให้ให้ไม่ลง เมื่อความคิดปิด ใจก็ปิด เมื่อใจปิด บุญก็ไม่เกิด การเจริญก้าวหน้าทางจิตใจก็หยุดชะงัก เพื่อเอาชนะมิจฉาทิฏฐิ เราต้องอาศัยการฟังธรรม การคบบัณฑิต การใช้โยนิโสมนสิการ พิจารณาเหตุและผล จนเห็นความจริงของโลก เห็นกฎแห่งกรรม รู้ว่าการทำดีมีผล การทำบุญมีผล เมื่อความเห็นถูกต้องตั้งมั่นในใจ การให้ทานจะเกิดขึ้นโดยง่าย เพราะใจเปิดรับแล้ว เพื่อเอาชนะความตระหนี่ไม่มีทางอื่นนอกจากหัดให้ เพราะทานคือยารักษาโรคตระหนี่ ยิ่งให้ใจก็ยิ่งคลาย ยิ่งให้ใจก็ยิ่งกว้าง แม้ให้เล็กน้อย แต่ให้โดยใจเปิด ก็เป็นบุญใหญ่ เพราะเจตนาคือหัวใจของการทำทาน บุญมีคุณสมบัติพิเศษสองประการ คือเป็นของเฉพาะตน ไม่มีผู้ใดทำลายหรือแย่งชิงได้ และบุญจะติดตามผู้สร้างไปในทุกภพทุกชาติ เป็นเหตุให้ได้มนุษย์สมบัติ ทิพยสมบัติ และนิพพานสมบัติ ทรัพย์ภายนอกอยู่กับเราไม่นาน แต่บุญอยู่กับเราตลอดทุกกาลเวลา บุคคลไม่ให้ทานเพราะกลัวจน แต่บัณฑิตชนเพราะกลัวจนจึงให้ทาน ดังนั้นให้พวกท่านทั้งหลายขยันสร้างบุญ เอาชนะความเห็นผิด เอาชนะความตระหนี่ เปิดใจให้กว้าง ทำทานด้วยความเลื่อมใส เพราะทุกครั้งที่เราให้ คือทุกครั้งที่เราชนะกิเลส และทุกครั้งที่เราชนะกิเลส ชีวิตจะก้าวหน้าไปอีกขั้น ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่าน ขอให้บุญรักษา ธรรมรักษา เจริญงอกงามในทานศีลภาวนา ตลอดกาลนานเทอญ